ถือว่าลมเข้ามาตรงนี้ พี่ๆห้ามตั้งเตาแก๊สประจันหน้าลม ย้ำห้ามตั้งเตาแก๊สประจันหน้าลม โอเคไหมคะถ้าเราตั้งเตาแก๊สประจันหน้าลม ลมมันจะพัดไฟเห็นไหมเตาแก๊สอยู่นี่ทำชงเชงชงเชงลมมันจะพัดไฟแล้วมาโดนตัวเรา แล้วพัดเข้าบ้าน หนึ่งเราก็จะป่วยสองมันจะเกิดเรื่องราวของคดีความขึ้นมาแต่ไอ้คดีความเนี่ยมันจะดูเพิ่มเติมอีกนิดนึงเดี๋ยวบอกใจเย็นๆเดี๋ยวบอก หนึ่งก่อนจับหลักให้ได้ว่าในห้องครัวนะไปยืนเลยตั้งเข็มทิศตรงไหนคือทิศใต้ สมมุติตรงนี้เป็นทิศใต้เราไม่ตั้งเตาแบบนี้วิธีการตั้งเตาคือ สมมติด้านหน้าเป็นทิศใต้เราก็ตั้งเตาอย่างนี้ให้เราหันหลัง เอาใหม่เดี๋ยวก่อนหันยังไงให้ง่ายเอาใหม่ สมมุตินี่สมมุติด้านขวาของจอ เป็นทิศใต้โอเคไหมคะทิศใต้ ลมอ่ะถือว่ามาจากทิศใต้ ลมถือว่ามาจากทิศใต้นี่นะฝั่งนี้นะเป็นทิศใต้นะคะทีนี้เสร็จปั๊บเนี่ย เราอะจะต้องดูว่า ทิศใต้มาทางนี้เราจะไม่ตั้งเตาอย่างนี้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  เราจะ นะเราจะตั้งเตาแล้วให้เรายืนทำ อาหารแบบนี้ ลมมันเข้ามาแล้วเราบล็อกเนี่ยลมมันก็ไป ไม่โดนไฟ แล้วเข้าบ้านแล้วไม่โดนตัวเราด้วย โอเคไหมคะเอาตั้งไฟแบบนี้ก่อนนะ ไม่เป็นไรถ้าวันนี้ยังไม่เข้าใจมาฟังในไลฟ์เรื่อยๆเดี๋ยวจะพูดเรื่อยๆนะคะ นะมันก็ไม่ได้ เข้าใจได้ทีละครั้งเดียวหมายถึงว่าเอาใหม่ เนี่ยคนพูดเองยังจะพูดรัวเลยนี่มันไม่ได้เข้าใจแบบเข้าใจเลยอะนะมันจะเข้าใจทีละนิดทีละนิดแหละ